สวัสดี FC ครับ นี้ก็ จะเอาต้นกล้วย พันธุ์กล้วยน้ำว้าราชินีครับ หรือกล้วยยักษ์นะครับ กล้วยน้ำว้ายักษ์ นี้จะเอาไปลงหลุมนะครับ เอาไปปลูกที่ทุ่งนานะครับผม สวัสดีครับผม เราก็มาถึง ทุ่งนานะครับ พื้นที่ที่เราจะเตรียม ทำฟาร์มนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านข้างที่เห็นเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับ ก็จะเตรียมกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับผม มาลง ปลูกที่แปลงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นฟาร์มแล้วก็ เป็นฟาร์มไก่ชนนะครับผม ฟาร์มไก่ชนเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับผม ในพื้นที่ประมาณไร่เศษๆนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ว่างนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงที่เราเตรียมทำ คอกผสมนะครับผม ส่วนคอกเลี้ยงก็จะต่อไปด้านหน้าครับผม นี่ครับ ส่วนวันนี้เราก็ จะนำต้นกล้วยที่เราไป เอามาจากสวนคุณ พี่ยมนานะครับผม นี่ครับอยู่บนหลังรถ ตอนนี้เราก็ขุดหลุม รอนะครับผม นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเอาหน่อกล้วย อยู่ที่สวน อีกสวนหนึ่งนะครับผมอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งแปลงนั้นเราได้ทำการปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับผมไว้ สำหรับวิธีการปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกแบบง่ายๆนะครับผม โดยขุดหลุมแล้วก็เอาขี้วัว มารองก้นหลุมนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้เป็นขี้วัวนะครับผมรองก้นหลุมทุกหลุมเลยนะครับผม ทุกบ่อที่ผมเอาลงปลูกนะครับ นี่ครับ เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้า ยักษ์นะครับผม ที่เราได้ไปนำมา จากคุณพี่ ยมนานะครับ นี่ครับ เราก็จะปลูกให้มันสุดเขตแดนเลยนะครับผมครับ เป็นพื้นที่ว่าง ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม นะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม